สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับตัวนี้หน้ากาก Honda hrv นะครับ ก่อนตัว สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ตัวนี้เป็นไซส์ สิบ นิ้วนะครับ ไซส์ สิบ นิ้วหน้ากากแบบมาใหม่นะครับ มีลวดลายนิดนึงนะฮะตัวนี้ ตัวที่โชว์นะครับเป็น ts10 ตัวท็อปนะฮะ แรม แปด ร้อยยี่สิบแปด Dual ซี พี ยู นะครับ แรม แปด ร้อยยี่สิบแปด Dual ซี พี ยู นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ Netflix Disney Hotstar ได้หมดนะครับ โชครถแห่ ตอบสนองไวนะตัวนี้ ตอบสนองไวมาก ๆ นะครับ สุดยอดนะฮะ Google Map ได้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็ Netflix ได้นะครับ Disney Hotstar ได้นะฮะ ดี เอส พี ระบบเสียงนะครับ สุดยอดนะฮะ ติดตั้ง สิบ นิ้วนะครับ จะล้นขอบมานิดนึงนะฮะตัวนี้ แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ เป็นตรงรุ่นนะฮะ มีขอบรับอะไรเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ hrv สิบ นิ้วนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ